สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวลาวดราม่าปั๊มปตท.ลาว บังคับลูกค้าซื้อกาแฟก่อนรับบัตรคิวเติมน้ำมัน จากกรณีที่มีผู้บริโภคชาวลาวท่านหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวที่เธอไปใช้บริการเติมน้ำมัน ที่ปั๊มปตท.สาขาธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทร์โดยเธอเล่าว่าใครต้องการจะเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้ ต้องซื้อเครื่องดื่มที่ร้านอเมซอนในปั๊มก่อน แล้วจึงนำใบเสร็จไปแลกบัตรคิวในการเติมน้ำมัน นี่คือการซ้ำเติมและฉวยโอกาส ในขณะที่ประเทศลาวขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง หลังจากที่เธอได้โพสต์เรื่องราวนี้ลงใน เฟซบุ๊ก ก็เกิดกระแสดราม่าในโลกโซเชียลของสปป.ลาวอย่างกว้างขวาง แต่หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันผู้บริหารชาวลาวของปั๊มน้ำมันแห่งนี้ ก็ได้ออกมากล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยให้เหตุผลว่าเกิดจากความผิดพลาดในการสื่อสาร และพร้อมรับฟังข้อตำหนิ เพื่อนำไปแก้ไขและปรับปรุง จากเพจลาวโทรโข่งก็มีชาวลาวได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง
พ่อแม่ประชาชนพี่น้องชาวลาวชาวนครหลวงเวียงจันทน์ ก่อนอื่นพวกข้าพเจ้าในนามคณะผู้บริหารของปตท.ธาตุหลวงหรือปตท.เวียงเจริญต้อง ขอแสดงเนาะความขอโทษเนาะหรือขออภัยมายังพ่อแม่ประชาชนอย่างสูงต่อกับความเข้าใจที่ผิดพลาดในการสื่อสารในมื้อนี้เนาะ อ่าพวกข้าพเจ้าอ่าจะได้อันนั้นพร้อมกันเอาคำตำหนิติชมเนาะจากพ่อแม่ประชาชนเพื่อไปปรับปรุงในการสื่อสาร กับพนักงานในครั้งนี้และขอให้พ่อแม่ประชาชนให้อภัยทีมงานพนักงานของพวกข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วย และพวกข้าพเจ้ามาเมื่อนี้ก็แม่นเปิดให้บริการปตท.เวียงเจริญหรือปตท.ธาตุหลวงเปิดให้บริการเป็นปกติโดยบ่มีเงื่อนไขใดๆเนาะก็ขอเชิญชวน พ่อแม่ประชาชนมาใช้บริการปกติและอีกเทื่อนึงเนาะขออภัยมายังพ่อแม่ประชาชนต่อกับการสื่อสารที่ผิดพลาดดังกล่าวด้วยขอขอบใจ
ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ มันไม่ใช่เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด แต่มันเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวต่อเพื่อนร่วมชาติ ที่ไม่สมควรทำในสถานการณ์เช่นนี้ เพราะประเทศมีคนแบบนี้ถึงได้ไม่เจริญเหมือนกับประเทศอื่นเขา ท่านต่อไปครับ เจ้าของปั๊มก็รวยอยู่แล้วอย่าหน้าเลือดให้มากนัก ไม่ควรเอาเปรียบผู้บริโภคยิ่งในยามวิกฤตยิ่งต้องมีจิตสำนึกเห็นอกเห็นใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมชาติให้มากกว่านี้ ถึงแม้ปั๊มจะอยู่ใจกลางเมือง แต่ถ้าบริการแบบนี้ต่อให้ใกล้บ้านก็คงไม่เข้า ท่านต่อไปครับ อย่ามาพูดแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้แทนที่จะยอมรับผิดและแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมให้มากกว่านี้การออกมาพูดแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าขอโทษแต่เขาเรียกว่าแถจนสีข้างถลอก ท่านต่อไปครับ นโยบายหลักของปตท.ที่มีต่อลูกค้าคือลูกค้าต้องมาก่อนผิดใจตัวเองได้แต่อย่าผิดใจกับลูกค้าทำไมไม่ปฏิบัติตามนโยบายหลักของเขาพวกเรามาช่วยกันบอยคอตปั๊มนี้กันดีกว่าจะได้ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ปั๊มอื่นที่คิดจะเอาเปรียบลูกค้า ท่านต่อไปครับ ทำแบรนด์เขาเสียหมดแบรนด์ปตท.เขามีมาตรฐานสูงระดับสากลดีนะที่เขาไม่ถอดออกจากการเป็น partner ร่วมธุรกิจต่อไปบริษัทแม่คงต้องเข้มงวดมากกว่านี้ไม่อย่างนั้นคงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกอย่างแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ปั๊มปตท.ที่เปิดในลาวทั้งหมดเป็นการร่วมทุนกันโดยเป็นลักษณะการขายแฟรนไชส์จากปตท.ประเทศไทยให้ผู้ประกอบการชาวลาวแต่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เขาได้กำหนดทุกอย่างซึ่งมันก็ได้มาตรฐานอยู่แล้วแต่ผู้ประกอบการชาวลาวแหกข้อท่านต่อไปครับ อย่าคิดว่าเป็นคนรวยนามสกุลดังของคนใหญ่คนโตในรัฐบาลแล้วจะทำอะไรก็ได้นะยิ่งสถานการณ์อย่างนี้ข้าวยากหมากแพงยังจะมาเอาเปรียบเพื่อนร่วมชาติด้วยกันอีกมันใช้ได้ที่ไหนรู้จักเห็นอกเห็นใจกันบ้างนะ ท่านต่อไปครับ โทษพนักงานว่าสื่อสารกันผิดพลาดแล้วคุณเป็นเจ้าของกิจการไม่เคยอบรมพนักงานหรือมาดูพนักงานในขณะที่เขาปฏิบัติงานบ้างเลยเหรอว่ามันถูกต้องหรือไม่ความเสียหายมันได้เกิดขึ้นกับผู้บริโภคแล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง ท่านต่อไปครับ ตอนนี้ประเทศชาติกำลังเผชิญวิกฤตขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงรัฐบาลมีนโยบายให้เข้าคิวและจำกัดการเติมน้ำมันแต่คุณกลับฉวยโอกาสซ้ำเติมผู้บริโภคด้วยการบังคับขายสินค้าทำอย่างนี้มันถูกต้องแล้วหรือที่ลาวไม่พัฒนาก็เพราะมีคนแบบนี้เต็มบ้านเต็มเมือง ท่านต่อไปครับผู้บริหารของปั๊มนี้เป็นคนนามสกุลดังนามสกุลของนักปฏิวัติลาวอาวุโสอยากรู้ว่ากระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าจะมีมาตรการเอาผิดและลงโทษอย่างไรมาดูกันว่ากฎหมายลาวจะศักดิ์สิทธิ์ไหม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ กฎหมายมันมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนหรือจะปกครองระบอบไหนแต่คนที่นำเอามันมาใช้นั่นแหละทำให้มันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์งานนี้รอดอย่างแน่นอนเพราะก็รู้ว่าใครเป็นคนถือกฎหมาย ท่านต่อไปครับ อันที่จริงปั๊มนี้เขาก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่เปิดแล้วนะ เพียงแต่มันไม่เป็นข่าวก็เท่านั้นเอง ส่วนลูกค้าของปั๊มนี้ก็จะเป็นลูกท่านหลานเธอคนใหญ่คนโตในหน่วยงานรัฐบาล มันจึงไม่มีปัญหากับค่ากาแฟแก้วเดียว เพราะพวกเขาโกงกินบ้านเมืองได้มากกว่านั้น ท่านต่อไปครับ กลัวไม่ได้ขายหรือไงกาแฟ คุณรอเติมน้ำมันยาวเป็นกิโล หรือบางคนก็รอตั้ง สามสี่ ชั่วโมง เห็นใจกันบ้างนะ พักเรื่องธุรกิจเอาไว้ก่อนได้ไหม แล้วหันมาใส่ใจเพื่อนร่วมชาติ ในยามวิกฤตเช่นนี้ก่อนจะดีกว่าไหม น้ำใจคนลาวด้วยกันมันหายไปไหนหมด ท่านต่อไปครับ เคยไปแจ้งเรื่องกับเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายใน เขาก็แค่ออกมาตักเตือนว่าอย่าฉวยโอกาส เพราะเขาไม่มีหน้าที่ดำเนินคดี ดังนั้นเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเป็นฝ่ายดำเนินคดีกับเจ้าของกิจการ มาดูกันว่ากฎหมายจะเข้มแข็งขนาดไหน ท่านต่อไปครับ กรมการค้าภายในควรจะสั่งให้ปิดไปเลย ช่วงนี้ประเทศชาติกำลังเผชิญวิกฤต ประชาชนก็ใช้ชีวิตยากลำบากอยู่แล้ว ยังต้องมาเจอคนในชาติเดียวกันเอาเปรียบกันอีก ทุกซ้ำทุกซ้อนทุกไม่มีวันสิ้นสุด เพราะคนในชาติเดียวกัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ถ้าดำเนินคดีกับผู้บริหารสั่งปรับและเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหาย เรื่องนี้ฉันเห็นด้วย แต่ถ้าจะสั่งปิดกิจการฉันไม่เห็นด้วย ฉันไม่อยากกลับไปใช้ปั๊มน้ำมันแบบเดิม แบบลาวและแบบเวียดนาม ห้องน้ำสกปรกโกงมิเตอร์หัวจ่าย ท่านต่อไปครับ ปั๊มปตท.ฝั่งไทยบริการมาตรฐานไม่มีตก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีคุณภาพก็ยังเหมือนเดิม แต่ปตท.ฝั่งลาวมาตรฐานจะลดลงตามอายุของปั๊ม มันไม่ได้เป็นที่มาตรฐานของปตท.แต่มันเป็นที่จรรยาบรรณของคนมากกว่า คนไทยกับคนลาวต่างกัน ท่านต่อไปครับ เป็นคนหน้าเลือดเห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่มีน้ำใจ ชาวต่างชาติยกย่องคนลาวว่าเป็นคนมีน้ำใจ และประเทศก็มีจารีตประเพณีที่ดีงามโด่งดังไปทั่วโลก การกระทำแบบนี้ทำให้คนลาวและประเทศลาวเสียภาพพจน์ เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ท่านต่อไปครับ การขอโทษและรับฟังข้อตำหนิเพื่อนำไปแก้ไขและปรับปรุงก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ควรจะรับผิดชอบผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายด้วย เสียทั้งเงินและเวลา ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ผู้บริหารจะรับผิดชอบยังไง หรือต้องให้ฟ้องร้องดำเนินคดีเอา ท่านต่อไปครับ เขาก็ออกมาขอโทษพร้อมจะแก้ไขและปรับปรุงแล้ว เราคนลาวด้วยกันก็ควรจะให้อภัยกัน เรื่องคดีความก็คงเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่และผู้เสียหาย ส่วนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องในโลกโซเชียล เบาได้เบาจบได้จบตามนี้นะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ตอนนี้ฉันให้อภัยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรอดูผลการแก้ไขและปรับปรุงก่อน แล้วค่อยมาตัดสินอีกที คนลาวโกรธง่ายหายเร็วไม่ค่อยจำอะไรที่มันลกสมอง แต่ตอนนี้พวกเรามาช่วยกันฟันฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ก่อนจะดีกว่า ท่านต่อไปครับ จากการที่ไล่อ่านคอมเมนต์เกือบจะทั้งหมด แสดงว่าคนลาวเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้อง แบรนด์ปตท.ลาวไม่ผิด แต่ผิดที่ผู้บริหารปั๊มเห็นแก่ได้มากเกินไป ดังนั้นจึงขอเรียกร้องให้ปตท.ไทยเจ้าของแบรนด์ริบคืนแฟรนไชส์ ท่านต่อไปครับ ทำกันได้นะคนชาติเดียวกันแท้ๆ ประชากรทั้งประเทศมีแค่เจ็ดล้านกว่าคน ก็ควรจะรักและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยเข้ากลัวว่าปตท.ไทยจะถอนการลงทุนออกจากลาว ถึงตอนนั้นก็คงจะได้ใช้ปั๊มน้ำมันแบบย้อนยุค ท่านต่อไปครับ ตั้งแต่ปตท.เข้ามาเปิดปั๊มที่ลาว ทำให้ปั๊มเวียดนามกับปั๊มลาวต้องปรับปรุงและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริการ เช่นการโกงมิเตอร์หัวจ่าย และน้ำมันที่ไม่ได้มาตรฐานก็ลดน้อยลง เพราะกลัวเจ๊ง ทำดีมาโดยตลอดแต่ต้องมาตกม้าตาย ท่านต่อไปครับ ก่อนปตท.จะเข้ามาเปิดปั๊มในลาวก็มีปั๊มของเวียดนามที่เปิดอยู่ก่อนแล้ว นี่แหละตัวดี โกงมิเตอร์หัวจ่ายน้ำมัน ห้องน้ำสกปรก บริการสุนัขไม่รับประทานแต่รับประทานสุนัข คนลาวต้องใช้เวลาอีกนานในการรู้จักเรียกร้องสิทธิของตัวเอง แต่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ ในความรู้สึกของคนที่ไม่ได้อยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ ปั๊มปตท.เปรียบเสมือนตัวบ่งชี้สถานะความเจริญของเมือง ไปดูได้ตามหัวเมืองหรือทางหลวงแผ่นดิน ถ้ามีข่าวว่าปั๊มปตท.จะไปเปิด ที่ดินแถวนั้นจะมีราคาแพงขึ้นมาทันที ท่านต่อไปครับ การกระทำครั้งนี้เป็นการดิสเครดิตของปตท.ลาวโดยปฏิเสธไม่ได้ แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยา เชื่อว่าผู้บริโภคชาวลาวยังให้ความเชื่อมั่นกับแบรนด์ปตท.ไม่ลดลงอย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ แบรนด์ปตท.เป็นแบรนด์ชั้นนำกระจายไปทั่วอาเซียนและนอกอาเซียน มีมาตรฐานครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ งานบริการ จริยธรรมและกิจกรรมสังคม จะมาเสียก็เพราะผู้บริหารชาวลาวนี่แหละ มันน่าเศร้านะ ท่านต่อไปครับ ฉันยังคงใช้บริการปั๊มน้ำมันปตท.เหมือนเดิม แต่อาจจะเลือกปั๊มมากขึ้น แบรนด์ปตท.ไม่ผิดเขามีมาตรฐานสูงอยู่แล้ว ผิดที่ผู้บริหารบางปั๊มเท่านั้น ปั๊มนี้คงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะเรียกความมั่นใจจากผู้บริโภคกลับคืนมา ทัศนคติของชาวลาวท่านสุดท้ายครับ ผิดแล้วจำนำไปแก้ไขปรับปรุงเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำอีก ชื่นชมคนที่เอาเรื่องนี้มาเปิดเผยต่อสังคม และขอตำหนิผู้บริหารปั๊มนี้ ส่วนเรื่องการออกมาขอโทษต่อสังคม ก็ต้องขอชื่นชมด้วยเหมือนกัน และหวังว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาว ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ